เด็กเก่งเยาวชนดีในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าพบคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับ คณะครูนักเรียน โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด นำโดย นางสาวนิภาพรอินนากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำคณะครูนักเรียนเก่งเยาวชนดีเข้าพบ คณะผู้บริหารจำนวน2รายได้แก่ นายมุมินเมฆหมอกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าอบรมโครงการ ส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศึกษา สอวน ค่าย 1 ประจำปีการศึกษา 2566 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้รับมอบหมายให้ เป็นศูนย์ของโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศึกษา สอวน ในระดับภูมิภาค เข้าค่ายในวันที่ 8 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดพิษณุโลก นายมันซูลคานจันทร นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ศาลจังหวัดแม่สอดมอบเกียรติบัตรเยาวชนคนดี ศรีสังคมจังหวัดตากประจำปี 2566 เด็กและเยาวชนเป็นคนดีของสังคม มีความประพฤติดี เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในเขตอำนาจศาลจังหวัดแม่สอดเข้าร่วมคัดเลือกรวมทั้งสิ้น 9 โรงเรียน มีตัวแทนเยาวชนรวมทั้งสิ้น 17 คน แบ่งเป็นเยาวชนชาย 8 คน และเยาวชนหญิง 9 คน ผลการคัดเลือกปรากฏว่า ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนคนดีศรีสังคมระดับภาค 6 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประเภท เยาวชนชาย ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร ให้โอวาทกับนักเรียนทั้งสองที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับสถานศึกษาต้นสังกัด ทั้งนี้ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้สร้างชื่อเสียงในด้านการศึกษามาโดยตลอด การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่ายึดเป็นหลักอย่างน้อย2ประการ ประการแรก เมื่อจะศึกษาสิ่งใดให้รู้จริง ควรจะให้ศึกษาให้ตลอด ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอน หรือเพ่งเล็งเฉพาะบางแง่บางมุม อีกประการหนึ่ง ซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอ คือต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆ ด้วยความคิดจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติ และเที่ยงตรงเป็นกลาง เพื่อนำสู่ความสำเร็จในอนาคตที่หวังต่อไป จากนั้น นายกเทศมนตรีพร้อมคณะได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั้งสองคน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก